พาไปเก็บบักม่วง กินแจ่วบักม่วงข่อยหน่วยใหญ่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวยับมายับมา บักม่วงตัวนี้มันเป็นก้อนจะมาเบิ่งเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนี่เอาหน่วยเดียวก็สิอิ่มมาจักนี่คุณน่ะโอ้ยเอาหน่วยเดียวพอบ่ สดๆเลยเด้อนี่ <laughs> ดกดก เก็บกิน คุณน่ะ <laughs> เขาเจ้าอันซ้อนกันเอิ่นใจพุ่นนะไปไปเฮ็ดแจวกันบาดนี้ ได้มาฮอดแล้วเฮาก็มาปอกเปลือกทำความสะอาดหมากม่วงของเฮาเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดแจ่วให้ชมเลยเนาะค่ะ
เหลืองแล้วแก้วขมิ้น
กิน ให้ชมเลยก็แล้วกันนะคะ ม่วงเฮาก็ รุ่นนี้ก็จะเป็นก้อนหมู่ ก็จะเหลืองเริ่มจะเหลืองแล้วเนาะค่ะแก้วขมิ้นของเฮา ปอกหมากม่วงไปพร้อม แล้วก็ฟังเสียงพิณม่วนๆไปนำเนาะจ้ะ พ่อบ้านก็ กำลังล้างรถเพิ่นเสียงใบหน้า แก้วขมิ้นก็เข้าแกนแล้วนะคะมันเป็นเป็นก้อนเนาะ ดู มันเป็นก้อนอ่ะ เสียงดังตัวล่ะ อย่าเฮ็ด เรียบร้อยพร้อมกิน แก้วขมิ้นเฮาได้แก่แล้วเนาะ ม่วงน้ำปลาหวาน ใส่ซอยพริกแดงใส่เนาะ หอมรวมจาวอยู่ หาผู้สิกินน้ำก็บ่มี ต้องให้แม่กินก่อน <laughs> อยากอยู่ แต่ว่าบ่มีไผมากินพ่อก็บ่มากินลูกก็บ่มากิน แม่กินก่อนนะคะ เนาะ ถ้าแก้วขมิ้นประมาณนี้ ก็จะบ่ส้มปานใดเนาะบ่ส้มแห้งออกเหลืองๆแล้วนะคะ ถ้ายังอ่อนๆอยู่เตือนใจก็บ่เอามากินเพราะว่าส้มแห้ง ลูกโดด แซ่บอยู่ บ่ส้มปานใดพอกินได้ อืม ดำลง หมาก็ดื้อดื้อ ฮ้อนบ่ลงน้ำบ่ คือสิกินบ่เบิดดอกจ่งไว้ให้ลูกให้พ่อบ้านเนาะ <laughs> กินเบิดนี่ก็บ่ไหว อันนี้เฮ็ดให้ลูกให้พ่อบ้านกินนำ ใส่หอมแดง พ่อจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ จ่งไว้ให้ลูกก็พอ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ